มึงไงล่ะ
โอ้โห
หรืออีกภาษาหนึ่งเขาเรียกว่ารองเท้าอะนะ
ว้าวเราจะไปไหนกันดีนะ โอ้โหได้เปิดหน้าต่างรับลมสดชื่น
ลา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 
อ่า
ระวังป้ายด้วยนะ
อาจารย์โอ้ยเกือบไปแล้ว
ก็บอกให้ระวังไง
ฮะเฮ้ยรถคันสีแดงเหรอ โอ้จ้า
เฮ้ยหลีกด้วยให้มันหลีกเอง
จนหน้าไปแล้วเอาเอาเข้าป่าเอา
ช่างแม่งมันดิ
ชิบหายแล้วล้มไปแล้วเอา คันสีเหลืองก็ตก เอาคันสีแดง ตกเอาสีฟ้าตกเอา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 ดับรถตำรวจดิ
เฮ้ยเอาเอาเอาเฮ้ยรถคันนี้คุณคุณ
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีมารยาทในการขับรถเอาซะเลย
เปิดวอลเลยไป
โอ้ยรถตำรวจมาแล้ว
พวกนายหยุดเดี๋ยวนี้นี่คือการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจหยุดเดี๋ยวนี้นี่นะ
เอา
นี่นะ
เอา
นี่นะ
เฮ้ย
เอา จะตกจะ
นี่
เฮ้ย
ตก
นะหยุดเดี๋ยวนี้
ใครชนรถวะ
หยุด
เฮ้ย
รถ
มึงชนรถกูทำไมวะเฮ้ยมาดิดิ
เดี๋ยวนี้
ฮะ
เอาอย่างนี้ก็เสร็จแล้วสิพุ่งชนไปเลย
เฮ้ยมึงชนรถกูใช่ไหมนี่นี่แหละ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 
โอ้ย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 
ฮะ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 
นี่แหละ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 นี่
โอ้ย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 
เอ้าหายไปแล้ว โอ้
โอ้ลอยออกนอกอวกาศเลย
ก็บอกให้ระวังป้ายไง
เดี๋ยวจอดรถก่อนจอดรถก่อนยังไม่ได้ขึ้นรถเลย
ไม่ไม่จอดเว้ย วิ่งเอาวิ่งเอา
รอก่อนรอด้วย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 ผมเนี่ยกู
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบห้า
เฮ้ยหนีตำรวจมาพ้นแล้วฮ่าเดินทางกันต่อโจ๊ะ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 เฮ้เฮ้เฮ้
ตำรวจโคตรกระโปงเลย
ว้าวอากาศดีจังเฮ้
ระวังรถบรรทุกด้วยนะ
อะไรนะ เฮ้ยรถบรรทุกชิบหายแล้ว เฮ้ยอย่านะโอ้ยเกือบเฉียวหน้าไปแล้วโอ้ยเกือบตะคุ
เฮ้ยพวกนาย หยุดเดี๋ยวนี้เรามีปืน
เฮ้ยตำรวจเอ้า เอ้าชนกระแพงไปแล้วตายหาไปหรือเปล่านั่นเฮ้ยรอดมาได้อะจ๊ะ
ทางนี้มีเป็ดผ่านนะครับ
อ๋อแถวนี้มีเป็ดห่าน อ๋อสวยแล้วเออแล้วจะแดงอาจจะโอ้โห
เฮ้ยอ่านหนังสือชิวๆไป
เฮ้ยชนมาเต็มๆเลยดีนะรอดได้ฮะ หน้าผาชิบหายแล้วเฮ้ยจับเฮ้ยเจ้าแดงหายเฮ้ย
เอ้ยนั่งไม่สบายขอไปนั่งเบาะหลังอ่านดีกว่านะอู้อันนี้ลดราคาด้วยว้าวสุดยอดไปเลย
ชิบหายแล้ว ตกแน่ๆเลยโอ้โห โคตรสูงเลย เป็นลมแล้ว
เฮ้ยทำไมมันลอยๆวะ หืมเอาเว้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเกิดอะไรขึ้น ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบหก
ตกลงมาสูงมากเลยจะขึ้นยังไงล่ะเนี่ยเออมีทางไหนขึ้นได้ไหมนะ อะเจ๊
เอ้ยหนังสือนี่มันก็ลดราคาเยอะจังเลยนะ
เจ้าแดงอ่านหนังสืออยู่ นี่เจ้าแดงจะเอายังไงต่อ
อืมเอ้ยมันจะหมดเวลาพรุ่งนี้แล้ว
ไม่ตอบด้วย นี้ก็ต้องใช้เจ้าเป็ดนี่แหละบินขึ้นไปฮะ ปีนขึ้นไปเลยเพื่อน ฮ่าฮ่าบินดีมากเลย โอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่เห็นนายทำอะไรอะ นายเคี้ยวอะไรน่ะ ฮะ เอ้าจะเป็นหาย เฮ้ยจะหายแล้ว เกือบตกลงไปตายอ่ะแล้ว
สตาร์ทรถ
อะไร
เอ้ยทำไมมันไม่ไปข้างหน้าวะเฮ้ยไปสิออกไปเอาจบอ้าวกูตก
แล้วเด็กสตาร์ทเครื่องเหรอ
เฮ้ย ตกลงไปได้ไงไม่ตกหรอกเว้ยเฮ้ยตี นี่แหละนี่แหละใส่เกียร์ไปเลยใส่ในตับไปเลยเร่งเครื่องอย่างเต็มที่
ตายแน่ตายแน่ตายแน่กูตายแน่แน่
พุ่งทะยานสู่กาแล็กซี่ เฮ้ยจะ
เข้ามาในรถเหมือนเดิมแล้ว เกือบตายเอาเอาเฮ้ยใครขับล่ะเฮ้ย
แกก็ขับสิเจ้าเขียวอ่านหนังสืออยู่เว้ย
ชิบหายแล้วมีคนขับ จับพวงมาลัยสิ จะล้มแล้ว
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบเจ็ด
ขี่รถมาเหมือนเดิมเพื่อว่าจะเหี่ยวได้เมื่อกี้เนี่ยฮ่าเกือบตายไปแล้วลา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 หูอะไรเนี่ย กล่องอะไรเต็มเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยใครมาวางไว้เนี่ย เหมือนมีคนเอามาวางไว้นะใครกันแน่นะเอ๊ะทำไมต้องมาวางตรงนี้ด้วยนะ
ศัตรูอยู่ในระยะแล้ว โอ้ว้าวเจ้าแดงมันอ่านหนังสืออยู่
เหมือนว่ามีคนเพิ่งไปจากตรงนี้นะ
อย่างนี้มันก็เสร็จเราละสิ
เอาไปเลยลูกพี่
<laughs> ยิงเลย
ยิง เออ
ฮะอะไรเฮ้ยใครยิงปืน
เฮ้ย
โดนเต็มๆเลย
เฮ้ยใครยิงกูวะ
โอ้
เฮ้ย
อะไรนะโอ้โหโดนยิงขนาดนั้นยังไม่ตาย
หนังสือกู เป็นรูเลย
โอ้โห
ใครทำมึงตายแน่ เฮ้ยมึงมาดิตำรวจเว้นไป
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ยไม่นะเพื่อน โถ่ยมาดิเอา
วนกูดีนะใช่ไหมมึงเอาไปหมดเลย
นี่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 
นี่แหละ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 เฮ้ย เอาหายเอาหายหมดเลยเอาไม่มีอะไรหรอก
นี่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 เอาเฮ้ยอะไรนะ โอ้
ระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย เงียบอ่ะโอ้กระเป๋าอะไรวะเนี่ยน่าจะมีเงินเยอะน่าดูนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตาย เราไม่ตาย
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่สิบเก้า
หนีจากตำรวจมาได้แล้วก็ต้องขี่รถหนีต่อไป โอ้วันนี้ถนนโล่งดีจังเลยนะเนี่ยไม่มีใครมาขวางเลย
เฮ้ยขัดรองเท้าให้สะอาดเอี่ยมอ่อง มองซ้ายมองขวา ดูเหมือนใหม่จะเอาแล้วตัวอะไรมาอยู่ ในรองเท้ากูเนี่ย มึงเข้าไปอยู่ในรองเท้ากูทำไมวะ
ก็เข้ามาขี้
ขี้ใส่เปล่าเนี่ยเฮ้ยมานี่เลย นี่ไง ออกมาจากรองเท้ากูเดี๋ยวนี้นะเว้ยเฮ้ยฉันอยู่ในรองเท้ากันได้ กินไม่อภิรมขัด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 โอ้ย
อะไรข้างหลัง
หยุดนะ
ตำรวจชิบหายแล้วรีบวิ่งเร็ว
หยุดเดี๋ยวนี้ เฮ้ยหนีไปแล้วไป
โอ้ยเล็กสุดขีด
แกหยุดเดี๋ยวนี้ไม่หยุดใช่ไหมงั้นเจอนี่หน่อยเป็นไงบาสุก้า เจ๊งเลย
โอ้ยเกือบโดนแล้วเอาเจ๊
เออ
เอาเจ๊แดงไปขี่บนนั้นเลยโอ้โห
ขัดขัดขัดให้สะอาดขัดให้สะอาด เฮ้ยทำไมมันรู้สึกคันคัน
โอ้โหหัวชนขนาดนั้นก็ไม่เป็นไร
ขัดขัดขัดให้สะอาดเอี่ยมอ่องไปเลยอู้ก็ดูดีเหมือนกันนะเนี่ยอืมฉันว่ากลิ่นมันน่าจะหายแล้วแล้ววะเด้อว้า
โอ้ ชิบหายแล้ว
ว้าเออจ้ะ อืมอันนี้มันก็จะสกปรกเลยขอขัดอีกนิดนึงก็แล้วกันนะ
เฮ้ย มาได้ไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ขัดขัด
เฮ้ยไปอย่างนี้เลยเหรอ
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบ
เฮ้ยหนีจากตำรวจมาได้อีกแล้วขี่รถต่อไปเรื่อยๆเลยเมื่อไหร่จะถึงสักทีเนี่ย
รู้สึกว่ามันอยากจะแบนนะ
ลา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 อ้าวอ้าวอะไรอะไรเป็นแบนน่ะเฮ้ย เอายางแบนเฉยเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ยางรั่ว อย่างนี้ก็ต้องซ่อมยางอ่ะจ๊ะเอาเฮ้ยเอาเจ้าเป็ดใครมามัดแกไว้แบบนี้เนี่ยเฮ้ยไว้ก่อนแล้วกันนะเอา
เออ
เอ้
อุปกรณ์อยู่ไหนนะ
ย ยางแบนแบบนี้
โอ้ยอย่าชั้นแรงนะของพี่เขียนรอ
ก็ให้ไอ้เขียวซ่อมไปแล้วกัน นอนอ่านหนังสือชิวๆรอดีกว่านะ
อ้าเจอแล้วปัจเจ หมุนซ้ายหมุนขวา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 เอาน็อตออกมาเรียงกันแล้วก็เอายางแบนออกมาใส่ยางใหม่เข้าไปแบบนี้ฮ่าจากนั้นก็เอาน็อตใส่อะจะ อ้าว แบนแต่แต่เลยเอาเฮ้ย
ตำรวจมาแล้ว
นั่นมัน
เออชิบอ่ะ
เฮ้ยรถถังนี่
อืม เฮ้ยคู่นี้มันก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
อ้าวไอ้แดงมันอ่านหนังสืออยู่ยิงแม่มเลยนี่นะ
โอ้ชิบหายแล้ว
เออเอ
โอ้
อถลายมาเลยกูเฮ้ย
โอ้ โอ้ชิบหายแล้วมันจะยิงฉันไหมเนี่ย
<laughs> มึงได้เสร็จแน่
รถถังโง่ๆมึงออกมาดิดิมาคุยกับกู มึงหัวเราะอะไรกันนะ มึงยิงกูใช่ไหมมานี่เลยมึง
ไอ้นี่ไอ้นี่เอามาซ่อมก่อนก็ดีนะเอาซ่อมก่อน
ไปวิ่งไปพบตำรวจโทษฐานทำรถกูพังไป
เนี่ยรอเนี่ยเอามาซ่อมก่อนแล้วซ่อมก่อนดีกว่านะ
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบเอ็ด
ลาลาลาฮ่านี่จับตำรวจมาได้แล้วฮ่า
ได้กลิ่นอะไรไม่ไหม้วะ
เฮ้ยเมื่อกี้นี่ยางแบนต่อยางใหม่เรียบร้อยแล้วอะจะเอ้าไม่อะไรเนี่ย
น่ากูว่าแล้ว
โอ้โหเครื่องยนต์พังไม่เลย เฮ้ยอย่างนี้ก็ต้องซ่อมสินะอะจ๊ะโอ้โหเครื่องบินว้าวสวยจังเลย เนาะ
อืมเล็งดีๆแล้วเดี๋ยวไกลนี่นะ โอ้แม่นเว้ย
เอออะไรนะ เฮ้ย ทำไมปีนไปแบบนี้ โอ้โหต่อหน้าเลย เกือบตายอ่ะแหละ
มานี่เลยเจ้าเขียวเป็นลมทำไมเนี่ยฮะ เอ๊ เนี่ยเครื่องยนต์ไหมเอาเฮ้ยหลับอยู่ตื่นด้วย นี่เครื่องยนต์เอาไปซ่อมไงนี่
โอ้ย ฮะโอ้โหเครื่องยนต์ใหม่งั้นเหรอ เอามาจากไหนโอ้โหเอามาจากตรงนั้นนั่นเอง โอเคซ่อมซ่อมหมุนหมุนต่อเติมเออฉันว่ามันน่าจะแรงสุดๆเลยนะ
เสร็จหรือยังสตาร์ทเครื่องแล้วนะ
โอ้โหจริงด้วย รีบขึ้นดีกว่าก่อนที่จะไม่ได้ขึ้นอีก
มามาขึ้นมาเร็ว
โอเคขี่ไปเลยนะเจ้าแดง สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งไป ว้าวโอ้โหเร็วมาก
มันเร็วเร็วมากเลย
เร็วสุดๆเลยเพื่อน
อะไรเนี่ยเมื่อกี้ ลงมาช่วงอะไร เฮ้ยไม่หยุดแล้ว เออเจ้าแดงแกเป็นไรเปล่า
ไปเฝ้าพระอินทร์แล้วกู
เจ้าแดงไปขึ้นสวรรค์แล้ว
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบสอง
อ่าโอเคเมื่อกี้เครื่องยนต์พังเครื่องยนต์ไอพ่นก็ใช้ไม่ได้ขอซ่อมแบบนั้นก็แล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้เจ้าแดงก็ยังนอนอยู่อ่ะอืมจะเป็นไรไหมนะเป็นห่วงจังเลยฮะอะไรอะ อะไรเขียวๆด้านหน้าวะ นั่นมัน คงไม่ใช่รถถังหรอกมั้ง
ยิงเลย
โอ้โหยิงขนาดนี้รถถังแน่นอน
เฮ้ยมันหลบได้โถ่เอ้ยยิงอีก
ชิบหายแล้วเฮ้ยหลบหลีกดิจิตอล
ตุ้ม เฮ้ยมันหลบไปได้ไงวะ
เฮ้ยโอเคเฮ้ย
เฮ้ยแกนี่นี่แหละนี่แหละ นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
โอ้ ยโอ้ยยิงมัน
นี่แหละนี่แหละ
ยิงมันไม่อยู่แล้วช่วยด้วย
เฮ้ยหลบได้ทุกอย่างเลย
อย่าเป็นเฮ้ยมาดิ
เฮ้ยมันทำได้ไงวะเฮ้ยแกนี่แหละ
เฮ้ยข้างหน้า
นี่แหละ
ข้างหลัง
นี่แหละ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  ระเบิดไปเลย
ไม่นะ ไอแดงตรงนี้อันตรายไม่
เฮ้ยทำได้ไงวะ
เปิดเปิดเร่งความเร็วใส่ในกันไปเลยฟิว
อ้า
โอ้โหโอ้โหโอ้ยหนีมาได้แล้วอาจารย์ ฮะโอ้โหตื่นแล้วเหรอเฮ้ยเปิดหน้าออกเลยเป็นไงบ้างเพื่อนแดงว้า
นี่ตากูเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบสาม
เอ้ยนั่งขัดรองเท้าดีกว่าขัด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 เอ้ยรองเท้าฉันจะได้ดูใหม่สะอาดเอี่ยมอ่องอืม ว้าวดูดีแล้วอืมอาจารย์ เฮ้ยมาอยู่รองเท้ากูทำไมเนี่ย ออกไปดิ นี่
ซ่อมดีกว่าโอเค ฉันต่อเติมระบบไปมากเลยไหนมาลองเช็คดูซิว่ามีระบบอะไรบ้างกดระบบป้องกันโอ้โห ระบบป้องกันใช้ได้ ต่อไปก็ระบบแปรงฟันเอาจะ ชิวโอ้ระบบแปรงฟันก็ใช้ได้นี่นะ อืมแล้วแปรงหายไปไหนเนี่ยโอ้ ไม่ จริงนะ มันเป็นรูสองรูเลยชิบหายแล้วกู จะ
เอ้ยขัดรองเท้าเสร็จแล้วขึ้นรถดีกว่า
จะ
เออ
เฮ้ย
ไปเลย
ไม่รู้หรอกนะ
ไป เฮ้ยเอาเฮ้ยทำไมหนังสือกูไม่รู้สองรูเลยวะเนี่ยใครเป็นคนทำวะ เฮ้ย มึง ไอ้เขียวมึงเป็นคนทำใช่ไหม
ไม่อยู่แล้ว เฮ้ยหัวใจจะวายโอ้รอดแล้วน่ากลัวชิบหายเลยโอ้ทุ่งลาเวนเดอร์ขอลงไปแบบสงบสุขก็แล้วกัน
เฮ้ย มึงจะไปไหนมึงมานี่มึงทำอะไรไว้
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบสี่
ลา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 อู้ร้านค้าเฮ้ยมีของกินขายด้วย แวะสักหน่อยก็แล้วกันอ่าเอาอันนี้นะครับอ่านี่ครับเงิน เอาทำไมเงียบไปเลยอ่ะไม่เอาตังค์เหรอ เฮ้ยงั้นไม่เอาตังค์ เอ๊ะ ฟรีหรือเปล่าไม่เอาตังค์ก็เอาตังค์วางไว้นี่ก็แล้วกันนะ ฮะยำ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 อืมยำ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 อ่าอร่อยอ๋อ เจ็บท้องปวดขี้ ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำขอเข้าหน่อย
เอ้ยร้านค้ากันเหรอ มันมีอะไรขายบ้างวะเนี่ยเฮ้ยจ้ะโอ้โหรองเท้า ของชอบเลยรองเท้านี่กี่บาทครับลุงเออเฮ้ย ทำไมมีแต่ระเบิดวะเออเจ๊ โอ้โหชัดเลย
นี่แน่
เออเออตีลังกาสาม
โดนไปซะเอาอีกไหมล่ะนี่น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 ะ
จมดินเลยกู
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยมาก
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรนะ
มุดดินมาแล้วมุดดินจะ
ตาย
มึงมานี่เลยรถถังนี่นี่นะนี่นะ
โอ้ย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 
เฮ้ยไอ้ไอ้ออกมา
เอาเอาเฮ้ยมาได้ไง
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบห้า
ขับรถหนีตำรวจไปอีกแล้ว ลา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 ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหรถเต็มเลยอะไรข้างหน้าเนี่ยฮะ
เออคุณนายขอดูบัตรประชาชนหน่อยครับโอเคครับวันนี้ด่านตรวจนะครับ
ชิบหายแล้ว เปิดโหมดพรางตัว ชึบใส่วิกใส่แว่นใส่หนวดอ่ะกระแดงก็ใส่เหมือนกันนะ
เจ๊ไปละ
เออสวัสดีครับขอดูใบอนุญาตหน่อยครับผม
เฮ้ยเราจะต้องรีบไปอะค่ะเราเรารีบมากเลยนะคะ
เอออะไรนะ ลงมานี่เลย มาค้นตัวหน่อย
อย่าค้น
ค้นตัวนะไม่ใช่ข่มขืนเฮ้ย ใจเย็น เอาไปแล้วลงมาเดี๋ยวนี้เราขอค้นตัวนายหน่อย ไม่ลง ลงมานี่ลงมาลากลงมาเลยมามา เฮ้ยลุกขึ้นให้เราค้นตัวหน่อยสิ
เอาชิบหายแล้ว เอ๊ะ
เฮ้ยมันอยู่นั่น
ตำรวจ เอาเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไร
ตำรวจตามมาแล้ว มานี่เลยกันเองมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย เอากระโดดนี่เลยล่ะ
ไม่ลง ลงมานี่ลงมาลากลงมาเลยมามา เฮ้ยลุกขึ้นให้เราค้นตัวหน่อยสิ
เอาชิบหายแล้ว เอ๊ะ
เฮ้ยมันอยู่นั่น
ตำรวจ เอาเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ อะไร
ตำรวจตามมาแล้วมานี่เลยกันเองมาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เราจะไปกันแล้ว
เอากระโดดนี่เลยล่ะ
ฮัชเชฟเอาเฮ้ยซิ่งเลยซิ่งเลยซิ่งเลย
ทำไมรถมันเป็นโยกโยกวะฮะ
ฮ่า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  ฮ่าเกือบตายไปแล้ว โอ้โหตามมาทั้งตำบลเลยแล้วเนี่ย
ต่ายน้อยหรรษาตอนที่ยี่สิบหก
มีตำรวจมาคนเยอะเลย
หยุดนะหยุดนะ ตุ้ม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 
โอ้โหยิงรัวมากระบบป้องกัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยขี่ล้อมาขี่ล้อมายิงเลยยิงเลย
โอ้โหโอ้โหกระหน่ำยิงมากเลยนะเนี่ย
เอาเฮ้ยเอาหนังสือกูขาดเฮ้ยใครเป็นคนทำวะ มานี่เลยมานี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยชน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 
เฮ้ยอย่าทำเลยอย่า
มานี่ตำรวจเว้ยเฮ้ยชนไปโดมิโนเลยมึงลงไปลงไป
โอ้ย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 
ลงไป ลงไป
เฮ้ยไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่ไรแล้วครับไปแล้วครับโอ้โหทำแบบนั้นได้ไงเหรอ
เฮ้ย ไอ้มึง
เฮ้ยอย่านะนี่ปืนยิง
ไอ้ยิงกูไม่โดนแล้วกูหลบกระสุนทันเว้ย เปิดมาลำซุปเปอร์ไซยา
เอาเอาอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
เบลอ
โอ้โหหัวจมดินหมดเลย นี่จัดการหมดเลยเหรอ
ขับรถต่อสิฟ้าขับรถไป
โอเคครับต่อไปไปกันเถอะเราโอ้โหจัดการได้ไงเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนั่นน่ะ
เออเรื่องของกูน่ะกูจัดการได้หมดนี่แหละ อืม หนังสือ นี่มัน หนังสืออะไรวะเนี่ย
ลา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 โอ้โห
มึงจะไปร้องงานศพใครวะเนี่ยเฮ้ย อะไร
เราถึงเมืองใหญ่กันแล้ว
ว้าวเมืองใหญ่โคตรน่าตื่นเต้นเลยเว้ย โปรดติดตาม